บ้านณิชาณัฏฐณิชาให้กำลังใจโตโน่หลังเจอดราม่าซึ่งเมื่อวานนี้นางเอกสาวสุดฮอตณิชาณัฏฐณิชาได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวด้วยการโพสต์ภาพพร้อมแท็กหาแฟนหนุ่มโตโน่ภาคินในขณะที่กำลังเจอกระแสดราม่าสนั่นโซเชียลท่ามกลางความคิดเห็นที่แตกต่างเป็นสองฝ่ายเกี่ยวกับโครงการหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ที่หนุ่มโตโน่ภาคินใช้ร่างกายตัวเองเป็นเดิมพันว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงตัวเปล่าไปกลับระหว่างสองประเทศไทยและสปป.ลาว ยาว สิบห้า กิโลเมตรเพื่อระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์มอบให้สองโรงพยาบาลริมฝั่งโขงซึ่งก็มีคนที่สนับสนุนให้กำลังใจหนุ่มโตโน่ภาคินและอีกหลายคนก็มองว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุดหน้าที่นี้ไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนที่จะเอาตัวเองไปเสี่ยงเกรงว่าจะเป็นการเพิ่มภาระกับเจ้าหน้าที่หรือเปล่าจนกลายเป็นกระแสดราม่าเสียงแตกขึ้นมาทันทีซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มโตโน่ภาคินได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นไปแล้วในขณะที่นางเอกสาวสุดฮอตณิชาณัฏฐณิชาแฟนสาวก็ได้โพสต์ทาง ไอ จี ส่วนตัวสตอรี่ด้วยการโพสต์ภาพสลิปการโอนเงินร่วมทำบุญกับโตโน่ภาคินสมทบทุนเข้าร่วมมูลนิธิบูรณะเพื่อเทใจพร้อมแท็กถึงโตโน่ภาคินเป็นสัปดาห์ที่บีบหัวใจคนอยู่ไม่น้อยกับสาบซ่อนรักทางช่องสามที่ทำคนดูอึ้งตาค้างใน อี พี สิบ สำหรับฉากระเบิดอารมณ์ของหงใหม่เจริญปุระหลังหนูหนิงณิชาณัฏฐณิชาเป็นห่วงนวลจนฟิวขาดเผลอตบหน้าหนูจริงจนช็อกแม่หงอีกเวอร์ชันที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแถมตอนนี้เจ้าตัวก็เริ่มสงสัยในตัวแม่ขึ้นเรื่อยๆงานนี้ทำคนดูกำยาแก้ปวดเป็นแถวยิ่งดูก็ยิ่งช็อกยิ่งดูก็ยิ่งพีคหลังหงเดินเกมแรงไม่มีแผ่วจากปรากฏการณ์แม่ตัวจริงของหนูหนิงงานนี้จึงตกมาอยู่ที่นินจาที่ต้องตามเก็บนวลซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกับพร้อมตั้งคำถามหงจะโหดไปไหนอีกทั้งฝั่งก็เริ่มเข้าหัวใจอกของหงมากขึ้นในเรื่องราวอดีต